เป็นชุดไก่ที่ปล่อยนะครับ นะครับ นี่เจ้าเบี้ยนะครับ ให้ลูกแล้วเราก็เลย ไม่ได้เข้าเลี้ยงนะครับ ให้แม่ตัวอื่นเลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นชุดของเขา เราปล่อยเขาเริ่มเป็นสาวก่อนแล้วก็ จะจับขึ้นตอนผสมเป็นคู่ๆนะครับ นี่หกแม่ นะครับ ในฟาร์มเรามีแม่ไก่ทั้งหมด ตกร้อยกว่าแม่นะครับ แต่ก็จะขับจับขึ้นกรงไว้บ้างนะครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะเตรียมขึ้นนอนแล้วนะครับ นี่ก็จะคู่กับเจ้าเขียว นะครับนี่เจ้าเขียว นะครับแม่ขาวไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มจับ ถ้าเขาเริ่มจะไข่ก็จะเริ่มจับนี่เจ้าเขียว